คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับอ่ะคลิปนี้ทุกคนผมมาอยู่กับเกมอาแปะนะครับแล้วก็จะมาทำตามคำของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมบอกว่าอ่าเล่นแปดคูณสิบสี่นะครับแปดห้าบาทขึ้นไปแล้วก็ทุน หนึ่งพัน นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ผมมีกลุ่มวัฒนธรรมอยู่นะครับนะกลุ่มวัฒนธรรมก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับผมพูดคุยได้เปลี่ยนเทคนิคเทคนิคกันนั่นเองนะส่วนใครได้ใครเสียอะไรยังไงก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับเพราะกลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ในใต้คลิปได้เลยนะครับนะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับมาแล้วก็ก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับมาเรามาเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่าครับ
อีกแล้วลุย
นะก็อย่างที่เห็นนะครับทุน หนึ่งพัน นะครับทุกคนแล้วก็ผมจะเริ่มกัน bet ที่ห้าบาทนะครับนะ bet ห้าบาทนะครับแล้วก็ขอซื้อฟรีสปินเลยนะครับนะสองร้อยห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาซื้อเลยนะครับไม่อยากปั่นนะมันช้านะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมาตัวคูณก่อนนะทุกคนมันแน่นอนอยู่เลยในเมื่อเขาบอกว่าไม่แปดคูณสิบสี่ก็จะไปกดตัวหมุนทำไมถูกปะล่ะไม่แต่จริงๆอ่ะผมก็จะกดตัวคูณก่อนเสมอนะครับไม่ว่าจะเล่นตัวคูณตัวหมุนเท่าไหร่แต่ก็จะกดตัวคูณก่อนนะครับอ่ะโอเคครับทุกคนมาครับได้มาแล้วครับแปดคูณสิบสี่ครับแปดห้าบาทกันก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันจ่ายนะครับได้กำไรเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น bet อ่า bet เป็นสิบบาทนะครับทุกคนเดี๋ยวดูสถานสถานการณ์ก่อนนะครับนะคือทุกคนน่าจะบอกเลยว่าช่วงนี้แปะแข็งไม่ใช่แปะดิ พี จี อ่ะแข็งนะครับไม่รู้ทำไมอีกแล้วนะครับทุกคนนะหากว่าแข็งอย่างนี้เดี๋ยวไม่แน่นะครับแต่ผมไปเล่นในช่องของ พี พี เอ้ยไปค่ายของ พี พี นะผมไปทำในช่องสำรองไงทุกคนค่าย พี พี อ่ะช่องไรอันคิง วี สอง นะครับนะก็แตกดีอยู่นะครับผมว่าก็เล่นโอเคเลยนะครับนะไม่แข็งเหมือน พี จี นะครับแต่เราต้องซื้ออ่ะทุกคนซื้อฟรีสปินหน้ามันจ่ายง่ายแต่ก็หาว่าเกมที่หมุนเองเข้าฟรีง่ายก็น่าจะเป็นนายอำเภอทุกคนเข้าง่ายดีนะครับเห็นไหมทุกคนได้ซื้อไปสองร้อยห้าสิบได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสามขาดทุนนะครับนะงั้นผมก็จะซื้อเป็นห้าบาทเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราหาว่าเราได้กำไรเราค่อยเพิ่มนะครับนะแต่ก็ขอภาวนานะครับ ว่าไม่ให้ตกดำก่อน <laughs> ให้ได้ก่อนนะ แปดคูณสิบสี่นะครับมันมันก็อย่างที่เห็นนะ ตัวหมุนมันน้อยไปนะ ถ้าเป็นผมก็อาจจะเป็นแบบ สี่สิบหรือว่าไม่ก็สิบสองไม่ก็สิบสี่ประมาณนั้นนะ แต่นี่ท่านผู้ชมขอมาแปดคูณสี่นะทุกคนเออ โอ้โห เราต้องเล่นให้ดูไงทุกคนนะมาดูกันแล้วมันเนี่ยมันจ่ายแตกไหมหรือว่ามันกัก <laughs> ก็ดูเอาเองนะครับนะเราผมก็ มีหน้าที่คือมาเล่นให้ดูนะครับนะตามที่ท่านผู้ชมขอมานะครับผมก็เป็นนักเล่นคนหนึ่งอย่างที่ท่านท่านผู้ชมดูนี่แหละนะ สวยครับเปลี่ยนเป็น Y ประทัดไหลครับทุกคน เออสวยครับแล้วก็ นะ รอบนี้ได้ ทุนคืนแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาดูว่ากำไรเท่าไหร่นะครับทุกคน คือแต่เราแล้วมันไม่เหมือนกันทุกคนบางทีมันได้กำไรขาดทุนนะ ผมก็บอกไม่ถูกอะว่าอันไหนดีกว่านะครับนะ <laughs> ก็ แนะนำว่าอย่าโลภเกินนะครับทุกคนเอาแบบพอดีพอดีนะครับนะ เอาที่เราคิดว่าเออ มันน่าได้กำไรอ่ะ ไม่ต้องเยอะมากก็ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ทุกคนนะหมุนแบบพอประมาณก็พอนะครับ สวย สวยครับเคมาหน่อย อืม นะสุดท้ายครับทุกคน โอ้โหคิวมาทำไมไม่เคมาวะ ได้มาสามร้อยแปดสิบห้านะครับมาก็ถือว่าได้กำไรนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดนะครับ เดี๋ยวกดไปสักรอบก่อนนะ โอเคมา รอบนี้แบบสิบบาทนะครับทุกคนผมจะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับกับอ่าแปดคูณสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยขอแค่ตัวหนักก็พอไม่ขออะไรเยอะ โอเค ก็เกือบไปนะ <laughs> ก็เกือบไปนะโอ้ยนี่กระตุกว่ะน่ากลัวอย่างเงี้ย นะ ดีครับ โอเค รอดแล้วมาเริ่มกันนะครับทุกคนรอบนี้เป็นแบบสิบบาทนะครับ ดูดูดูสักหน่อย อืม รอไปหนึ่ง เอมาสวยแล้วก็ วางเป้าวางเป้า อุ้ย น่าจะวางเป้าก่อนนะ วางไว้แล้วครับ ครับเออประทัดมาครับทุกคนเอไหลครับสวยคิวแถวสามสวยครับเปลี่ยนเป็น Y สิบสิบสิบไหลอยู่ครับทุกคนสิบไหลอยู่สวยว่าไงชิงครับชิงชิงครับชิงว่าไงชิงครับชิงชิงครับชิงเนี่ยปลามาทุกคนชิงครับโอ้โหไม่มาว่ะ อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะครับทุกคนไปกันต่อครับ คิวมาสวยครับ J ไหลสวย K ไหลต่อไป สวย ชิงครับ ชิงครับไม่มาว่ะ อ่ะ เอาว่าวไปครับ ว่าวไปอีกแล้วสุดท้ายครับทุกคน คิวโหคิวไม่โดนครับทุกคน อ่ะได้ไปแปดร้อยแปดสิบสองบาทนะครับทุกคนอ่ะถือว่ายังได้กำไรนะครับ อ่ะโอเค เพิ่มเบ็ดไหม เป็นยี่สิบ สุดท้ายแล้วทุกคนนะสุดท้ายแล้ว โอเคป่ะ เป็นยี่สิบนะ หากว่าได้คือจบเลยนะ โอเคครับทุกคนมาดูกันนะครับรอบนี้นะ bet ยี่สิบบาทนะครับ ซื้อไปหนึ่งพันเลยนะรอบสุดท้ายนะครับมาวัดกันรอบสุดท้ายดีกว่านะครับทุกคนเออนะ ก็เหมือนเดิมครับแปดคูณสี่ตามที่ท่านผู้ชมขอมาเลยแล้วกันนะ ก็ ขอให้มันได้แล้วกันนะครับ เย้สองมาแล้วนะครับทุกคนภาวนาให้สิบสี่เนี่ยตกดำก็พอนะครับขอแค่นั้นแหละเออ นะ ส่วนจ่ายหรือไม่จ่ายเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนะ ก็เป็น เหลือยี่สิบอ่ะถือว่ารอบท้ายเลยกันนะทุกคนวัดกันไปนะครับเคมาสวยคิวไหลครับสิบ น่าจะเป็นสิบก่อนนะ นี่มันขั้นกันอ่ะ หัวร้อนครับทุกคนหัวร้อนนะครับ นี่กินจับจริงดิ อืมกินจับกินจับ โอ้โห ตัวหมุนมันน้อยไงทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะไม่ทันไรก็หมดสั้นแล้วนะครับเอมาเต็มเต็มครับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ทุกคน เออโห มาดิสิบอ่ะสิบอ่ะคิวไหลครับสิบอ่ะ ขอสิบได้ไหมอ่ะโอ้โหเอมาตัวเดียวทุกคน สี่พันหกร้อยสามสิบสี่นะครับ มาไปอีกสองรอบสุดท้ายทุกคนไปสองรอบสุดท้ายครับ โอ้โหว่าวไปครับทุกคนนะแต่ถือว่า กำไรงามๆเลยบอกเลยครับกำไรงามๆนะครับนะ ห้าร้อยห้าพันสองห้าพันยี่สิบหกบาทนะครับถือว่าได้กำไรมานิดๆนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเนี่ยปั่นสักรอบแล้วกันนะครับเออเอาเข้าเฉยเลย นะก็อย่างที่ท่านผู้ชมขอมาเลยนะทุกคนดูมันไหลให้ทุกคนดูมันไหล อะไรครับเนี่ยอ่ะผมไม่กดต่อแล้วกันนะครับถือว่าเป็นกำไรนะครับเออ นะก็อย่างที่ท่านผู้ชมขอมาเลยนะครับคนนะ เอ่อเล่นเล่นแปดคูณสิบสี่นะครับแล้วก็ เอ่อ แปดคูณสิบสี่ แปดห้าบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ทุนหนึ่งพันนะครับเนาะอย่างที่ท่านผู้ชมขอมาเลยนะครับนะ นะ <laughs> บอกเลยว่าตอนแรกคิดว่า ไม่ค่อยจ่ายนะครับนะแต่ว่าผมมาวัดรอบสุดท้ายไงทุกคนนะสุดท้ายมันก็จ่ายให้นะครับอืมอย่างงามเลยบอกเลย ไม่คิดว่ามันจะจ่ายให้ลงท้ายอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับนะก็ ขอมานะครับทุกคนขอมาได้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะไม่ว่าจะขออะไรมานะเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับทุกคนเออนะ แล้วก็เข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผมยินดีให้คำ ครับนะ ไงก็เข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะ ทักมาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย